สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาวาดชิ้นส่วนตามรูปนะครับ ก่อนที่ทำการวาดเราก็มาพิจารณาว่า รูปร่างรูปทรงที่เราจะวาดนี้มี รายละเอียดยังไง จะใช้คำสั่งอะไรบ้าง นะครับ เราก็มาดูทีละส่วนนะครับ อย่างตัวนี้ นี่ มันก็จะเหมือน ฉากขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็มีขนาด สี่สิบ กว้าง สี่สิบ นะครับ ลึกลงไป สามสิบสี่ ถึงถึงท้ายนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้มีค่า รัศมีความโค้งนี่คือ ห้า ห้ามิลลิเมตร ความสูงตรงที่เป็นเส้นตรง หกสิบ รัศมีความโค้งนี่คือ ยี่สิบ ฉะนั้นความสูงจนถึงปลายนี้ก็ แปดสิบ เราก็ต้องวางแผนกัน นะครับ ขึ้นอยู่กับวิธีการของใครของมันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาใช้วิธีการของผม ถ้าใคร จะทำด้วยวิธีการอื่นก็ได้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคล เอามาเริ่มกันนะครับ จะนำวาดกล่องด้านล่างนี้ก่อน ด้วยขนาด สี่สิบ เอ่อ แล้วบวก สี่สิบ อันนี้ ห้า บวกกับ สามสิบสี่ เป็น สามสิบเก้า แล้วลบความหนานี้ เจ็ด เซน เหลือ สามสิบสอง ฉะนั้นก็จะเป็นกล่องที่มีขนาด สี่สิบคูณสามสิบสอง สูง สูง เจ็ด นะครับ ก็คลิกคำสั่ง บล็อก insert design block นะครับ ก็จะมี ในแนวแกน x สี่สิบ โอเค แกน y เมื่อกี้เราคำนวณได้ สามสิบสอง สามสิบสอง ก็พิมพ์ไปนะครับ สามสิบสอง สูง เจ็ด กดโอเค นะครับ ก็ได้รูปกล่องสี่เหลี่ยมมา ตามนี้ จากนั้นทำรูปตั้งฉากขึ้นนะครับ รูปตั้งฉากขึ้น นะครับ เราก็วาดจากตรงนี้ ก็คือ ตั้งฉากขึ้นตัวนี้ สูงเท่าไหร่ หกสิบ บวก ยี่สิบ เป็น แปดสิบ มีความหนา เจ็ด นะครับ ก็ มาเริ่มกันนะครับ ก็คำสั่งบล็อกเหมือนเดิม นะครับคำสั่งบล็อกเหมือนเดิมนะครับมุมนี้เอามุมนี้ อ่า ฝั่งมาทางแกน แกนนี้แกน x ก็สี่สิบเหมือนเดิม ฝั่ง y ก็ เจ็ด ความสูงแปดสิบ เลือกตรงนี้ให้เป็น Unite เชื่อมต่อกันนะครับก็กดโอเค ตอนนี้เราได้ เป็นฉากมาแล้วรูปทรงนี้แล้ว นะครับ ต่อมาเพื่อให้เราเห็นภาพได้ ชัดเจนขึ้นเราก็มาทำส่วนโค้งนี้นะครับก็ใช้คำสั่ง edge bend นะครับปึ๊บ คลิกตรงนี้ครับ รัศมีรัศมีเห็นไหมครับนี่เขาบอกรัศมีตรงนี้คือยี่สิบแล้วก็พิมพ์ไป ยี่สิบ enter นะครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันยี่สิบกดโอเค ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นรูปทรงใกล้เคียงแล้ว ต่อมา มาทำตัว ฉากค้ำตรงนี้นะครับฉากค้ำตรงนี้สองตัว ให้เรา ไปที่คำสั่ง Sketch Create Plane นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ ให้เลือก คำสั่ง add distance คือ ตรงนี้ครับแล้วก็ distance ไปแล้วก็เลือกไปมันจะขึ้นตรงนี้ให้ไปเท่าไหร่ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับนักเรียน มันจะยุบเข้าไปหก เราก็เลือกลบหกตอนนี้หกไปแล้วกด โอเค นะครับนี่มันจะเข้ามาหกเพื่อเราจะทำการวาด รูปฉากสามเหลี่ยมนี้นะครับ พอเสร็จแล้วได้นี้เสร็จเราก็มาที่เส้นนะครับ เส้น วาดรูปสามเหลี่ยมคลิกจุดตัดตรงนี้ให้มันอยู่เพลนนี้นะครับ เราก็เลือกยี่สิบ กด enter คลิกไปนะครับ กดตรงนี้ขึ้นไป ยี่สิบ แล้วก็คลิก เออเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่านดูก่อนปึ๊บ คลิกจุดตัดเลื่อนไป ยี่สิบ คลิก โอเคแล้วแป๊บนึง ยี่สิบ นะครับคลิก นะครับเสร็จปุ๊บคลิกนี้ปุ๊บมาหาจุดตัดตรงนี้ เป็นพอยต์ เอาจุดตรงนี้ เสร็จแล้วเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้ว จากนั้นนะครับมันจะอยู่บนเพนนี้ เรากดคำสั่ง extrude เราเลือกฝั่งนี้มาฝั่งนี้ หนาเท่าไหร่ครับหนาหกเช่นเดียวกัน เราก็เลือกนี้หก กดเป็น unite นะครับกดโอเค ตอนนี้ ฝั่งนี้เราจะวาดอีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับเหมือนกันเราก็ คลิกคำสั่ง sketch create plane แล้วก็เลือกอันนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือ distance ครับนี่ปุ๊บ อันนี้เลือกมาฝั่งนี้คือลบหก นะครับมันจะมีลูกศรขึ้นเราสามารถเลื่อนได้มันก็ดูนะครับตรงนี้เราการมาหกเราก็อ่าหก โอเค เหมือนเดิมนะครับ วาดรูป นะครับขึ้นมาเท่าไหร่ ยี่สิบ อืม ดูก่อนนะครับปึ๊บ กดยี่สิบ นะครับวาดเหมือนเดิม คลิกนี้นะครับปึ๊บ กดนี้ ให้เรากดยี่สิบ enter นะครับ กดคลิก จากนั้นมันเลือกที่ปลายเส้น แล้วก็ลากมาที่ปลายเส้นเส้นหนึ่ง ก็จะเกิดรูปสามเหลี่ยม กดปิด ใช้คำสั่ง extrude นะครับ extrude ดูไปทิศทางไหนเราก็ดู หก หกมิลเหมือนเดิม หกมิลตามรูปนะครับ หกมิลตรงนี้เรากดโอเค นะครับ extrude หกมิล โอเคถ้าเราไม่แน่ใจเราก็สามารถไปดูที่ อันนี้ห้าเราต้องหกนะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ไปดูที่คำสั่งเดิม โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วรูปทรง รูปทรงตามภาพแล้วต่อไปก็เหลือ เจาะตรง เป็นทรงกระบอกยื่นกับมุมตรงนี้ นะครับใช้คำสั่งเดิมตรงนี้คลิกนี้ รัศมีเราดู ห้ามิล นะครับเราก็พิมพ์ตรงนี้ห้า กดโอเค คำสั่ง เอ็ดเบนนะครับ ห้าโอเค ตอนนี้เป็นแล้ว นะครับ เหลืออะไรถ้าตรงนี้มันบังนะครับมันบังนี่เราก็สามารถ ไอ้ datum plane เราสามารถกด hide ได้นะครับกด hide ไปก่อน เห็นครับก็รูปร่างก็ใกล้เคียงแล้วนะครับเหลือบริเวณนี้ บริเวณนี้เราก็มา sketch on plane นะครับเลือก on plane เราจะใช้วาดบนหน้านี้กดแล้วกดโอเค มาปรับหน้าให้มันดูตรงๆก็หามันอยู่หน้าไหนดูก่อนนะครับ น่าจะหน้านี้ไม่ใช่ หน้านี้ไหมไม่ใช่ หน้านี้ อ่าโอเคหน้านี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ มันก็จะมี รัศมีสิบห้ารัศมีสิบเอ็ดรัศมีสิบห้าคือเส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบ สิบเอ็ดคือยี่สิบสองครับแล้วก็ทำการ ชักคลิกวงกลมครับ เราคลิกเส้นกรอบมันจะขึ้นจุดศูนย์กลางให้ ปึ๊บ เราพิมพ์ไปสามสิบ โอเค